พาเฮ็ดส้มเห็ดโกเห็ดถ่านพี่น้อง เอาตาท่งซอยเห็ดมา หั่นยาวมาเลย พ่อครัวหัวป่าพี่น้อง หั่นจะหั่น มีหยังแหน่พี่น้อง เครื่องปรุง มีขิงจ้ะ ขิงซอย กระเทียม แล้วก็ข้าวเหนียว ชูรส เกลือ รสดีจ้ะ แล้วแต่สิเลือกปรุงสรรสรรแต่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป ขั้นต่อไปพี่น้อง ซอยขิงอ่อนใส่จ้ะ ขิงแก่ก็ได้จ้ะ ยายท่งบ่มี ยายท่งก็เลยเอาขิงอ่อนจ้ะ ตัดต้นมันออกก่อนก็ได้พ่อ พ่อครัวจำเป็นพี่น้อง <laughs> พ่อครัวจำเป็น <laughs> ซอยขิงจ้ะ
ฉันหิวจังเลยอะ
ซอยขิงแล้วก็มาใส่ไว้ในถ้วยกระเทียมเด้อ <laughs> พ่อครัวจำเป็น
ฉันจะกินอะไรดีเนี่ย
เอาใส่รวมไว้ในถ้วยกระเทียมแล้วจ้ะพี่น้อง ขั้นต่อไปก็บีบน้ำออกจ้ะ บีบน้ำเห็ดออกจ้ะพี่น้อง บีบออกจ้ะ บีบออกให้ได้สะเด็ดสะเด็ดเลยจ้ะ เอามาไว้ในถาดพ่อ วางไว้ในถาดมุมใดมุมหนึ่ง ถาดสะอาดอยู่ วางไว้ในถาด บีบออกหลายๆ บีบออกให้มันสะเด็ดสะเด็ดเลย บ่ต้องเฮ็ดปั้นใหญ่ก็บีบออก บีบน้ำออกจ้ะพี่น้อง บีบให้มันสะเด็ดสะเด็ดจ้ะพี่น้อง
นึกอะไรออกแล้ว
บีบออกหลายๆ เลย มันสิเสีย
นี้ แบบนี้ เยี่ยมเลย ไงลิซ่า ไงที่รัก ฉันซื้อกระเป๋าเจ๋งๆ